Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Here we go.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 21million.com สุดยอดระบบการสร้างธุรกิจออนไลน์หนึ่งเดียวในประเทศไทย ถ้าคุณกำลังมองหาหนทางในการสร้างธุรกิจแบบยั่งยืนอยู่แล้วก็ ระบบของเราอาจจะเป็นคำตอบให้กับคุณก็เป็นได้ เพราะเราคือเจ้าแรกและเจ้าเดียว ที่มีระบบสนับสนุนการทำธุรกิจออนไลน์ที่ดีที่สุดในประเทศไทย เพื่อนๆจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม อันนี้เพื่อนๆต้องพิสูจน์ด้วยตัวของเพื่อนๆเองแล้วครับ เราต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่คุณจะได้รับรู้ต่อไปนี้ ไม่ใช่โมเดลการทำเงินแบบเร็วทันใจ ถ้าคุณกำลังมองหาวิธีการทำเงินแบบรวดเร็วทันใจอยู่แล้วก็ ผมแนะนำให้ปิดเว็บนี้ได้เลยครับ เราไม่โกรธกัน แต่ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาวิธีการสร้างธุรกิจออนไลน์จริงๆอยู่แล้วก็ นี่อาจจะเป็นโอกาสของเพื่อนๆครับ เพราะเหตุผลเดียวที่ทำให้ 21million.com กลายเป็นระบบแรกและระบบเดียวในประเทศไทย ที่ยังคงเป็นเบอร์หนึ่งตลอดมา เพราะเรานำเสนอแต่เรื่องราวของการสร้างธุรกิจจริงๆเท่านั้น เชื่อเลยครับ 21million.com เป็นผู้นำในการสร้างธุรกิจออนไลน์อย่างแท้จริง เราเลือกบริษัทที่มั่นคงที่สุดในโลก มาร่วมเป็น partner ในการสร้างธุรกิจกับเรา ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเข้าใจความหมายของคำนี้มากขนาดไหนนะครับ แต่การสร้างธุรกิจในความหมายของเราก็คือ ธุรกิจออนไลน์ที่จะคงอยู่กับเราไปอีกหลายปี และมีการสร้างสินทรัพย์ที่จะสามารถทำเงินให้กับเราได้ตลอด แต่มันก็ต้องแลกด้วยเวลาและความอดทน ถ้าเพื่อนๆมีเป้าหมายแค่การหาเงินให้ได้เยอะเร็วๆ เราขอแนะนำให้ไปศึกษาวิธีอื่นครับ แต่ถ้าเป้าหมายของคุณคือการสร้างสินทรัพย์ที่สามารถทำเงินให้กับคุณได้ในอนาคต เราขอบอกว่าคุณเหมาะกับระบบของเรามากๆ ขอเล่าสู่กันฟังนิดนึงสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักกันมาก่อนก็แล้วกันนะครับ ในฐานะนักล่ารายได้บนอินเทอร์เน็ต มี 3 สิ่งที่ท่านควรรู้มากกว่าสิ่งอื่นใด นั่นคือความรู้จริงในสิ่งที่คุณทำ ระบบการทำงาน และที่ปรึกษาหรือพี่เลี้ยงที่พร้อมให้คำแนะนำอย่างจริงจัง ที่ทำให้คุณสามารถทำเงินได้รวดเร็วกว่า ง่ายดายกว่า และยั่งยืนกว่า ทุกวันนี้โลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว อินเทอร์เน็ตเข้ามามีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมาก โอกาสทางธุรกิจเกิดขึ้นมากมายเป็นเงาตามตัว เพียงแค่ท่านใช้เครื่องมือและระบบของเรา ท่านก็จะสามารถสร้างกระแสรายได้ได้อย่างต่อเนื่องจากอินเทอร์เน็ต ธุรกิจของท่านจะขยายไปโดยอัตโนมัติ 24 ชั่วโมงต่อวัน 7 วันต่อสัปดาห์ และด้วยระบบของเรา คุณจะกลายเป็นนักธุรกิจบนอินเทอร์เน็ต แทนที่จะเป็นเพียงแค่นักล่าเศษตังค์บนอินเทอร์เน็ตเท่านั้น เงินจะไหลเข้ากระเป๋าของคุณทุกวัน แทนที่จะไหลออก เราไม่รู้ว่าคุณจะหาโมเดลที่ใช่สำหรับคุณไปอีกนานแค่ไหน แต่ถ้าความฝันของคุณคือสิ่งเหล่านี้ และคุณมีเป้าหมายที่จะสร้างธุรกิจในระยะยาว ที่ทำให้คุณมีเวลามากขึ้น มีเงินมากขึ้น เราขอบอกว่าคุณเหมาะกับระบบของเรามากๆ เราได้เตรียมแนวคิดและแผนการทำงานของเราไว้ให้ท่านศึกษาแล้ว ท่านสามารถเริ่มต้นได้ทันทีหลังจากศึกษาจบ เราจะแสดงให้ท่านเห็นถึงเทคนิคของการทำงาน และทำอย่างไรท่านจึงจะประสบความสำเร็จได้รายได้ตามที่ท่านต้องการ ทั้งหมดนี้เราให้ท่านฟรี เพียงแค่ท่านกรอกข้อมูลลงในแบบฟอร์ม และกดปุ่มลงทะเบียนเท่านั้น เราจะส่งบทเรียนเหล่านั้นให้ท่านทันที ท่านสามารถเริ่มต้นทำเงิน และได้รับผลลัพธ์อันน่าพึงพอใจเหมือนเพื่อนๆของเราดังต่อไปนี้
B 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 B. Not everybody knows how to work my body, knows how to make me what the yeah I. But girl, step on it, yeah I. You got that something that keep me so balanced. Baby, you're shining, yeah, I. Let it pour your talent, yeah, I. Hey girl, I really wanna see if you can go downtown with a boy like me. Hey girl, I really wanna be with you. Cause that's my type. Ooh, na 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 na. I need a girl to take it over. Looking for a girl to put your work out. Whoa, whoa, ah, whoa, whoa. Oh na na, I what's my name? Oh na na, I what's my name? Oh na na, I what's my name? Yeah. What's my name? What's my name? Oh na na. What's my name? Oh na na. What's my name? Oh na na. What's my name? What's my name? Whoa, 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 whoa.
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้วนะครับ การหาเงินมันง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆต้องมีหนทางที่ถูกต้องเท่านั้น แต่ถ้าคุณยังกังวลกับประสบการณ์แย่ๆ หรือการไม่มีพื้นฐานความรู้ในการสร้างธุรกิจเลยแล้วก็ คุณไม่จำเป็นต้องห่วงสิ่งเหล่านั้น เพราะระบบของ 21million.com ถูกออกแบบให้ใครก็ตามที่สามารถใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตเป็น ก็สามารถทำธุรกิจได้ เด็กอายุเพียงแค่ 17 ปี ก็สามารถเริ่มต้นสร้างธุรกิจและทำเงินได้ด้วยระบบของเรา คุณไม่จำเป็นต้องมีความรู้อะไรมากมาย เพราะสิ่งที่เราได้เตรียมไว้ให้จะทำให้คุณสามารถเริ่มต้นตั้งแต่ไม่เป็นอะไรเลย จนกลายเป็นนักธุรกิจออนไลน์อย่างแท้จริงได้ แน่นอนว่าคำนี้ไม่ใช่ได้มาเพียงแค่เพราะความรู้เท่านั้น แต่นั่นหมายถึงว่าคุณจะได้ครอบครองรายได้มหาศาลอีกด้วย หรือตอนนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังทำธุรกิจออนไลน์อยู่ หรือมีความรู้มากพอในการทำธุรกิจ ผมก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วย เพราะคุณจะได้ใช้เครื่องมือและระบบของเราในการต่อยอดธุรกิจของคุณให้ก้าวหน้าไปได้อย่างรวดเร็ว เพราะความรู้และระบบที่เราใช้ไม่มีขีดจำกัดในการสร้างรายได้ คุณสามารถทำเท่าไหร่ก็ได้ตามที่คุณต้องการ โมเดลการทำธุรกิจของ 21million.com นั้นได้ทำเงินให้กับผู้คนทั่วโลกไปแล้วกว่าหลายล้านเหรียญสหรัฐ แล้วคุณล่ะจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือไม่ ถ้าสิ่งที่คุณต้องการได้อยู่ตรงหน้าคุณแล้ว ผมไม่อยากให้คุณพลาดโอกาสนี้ไปครับ คุณสามารถลงทะเบียนเพื่อศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการตัดสินใจได้ที่แบบฟอร์มที่คุณเห็นเลยนะครับ แล้วคุณจะพบว่าการทำธุรกิจออนไลน์อย่างแท้จริงนั้น ยิ่งใหญ่แค่ไหน คุณจะสามารถสร้างรายได้จากอินเทอร์เน็ตได้อย่างมหาศาล แบบที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ